บุญนี้เป็นบุญใหญ่ไม่มีเกิดขึ้นง่ายๆนะครับเป็นครั้งแรกในโลกนะครับก็ดีใจก็เลยชวนชวนคนรอบๆตัวเนี่ยมาแพ็กกันนะพอมาถึงนี่ก็ตกใจเพราะว่าไปจะครึ่งแล้ว <laughs> มาแพ็คตั้งแต่บรรจุนะตั้งบรรจุพับกล่องเนี่ยมาทุกขั้นตอนมาตลอดครับ
สนุกในบุญแล้วก็ได้บุญเยอะๆกันทุกคนค่ะ
แบบนอนไม่หลับเลยคิดถึงงานนี้ตลอด เพิ่งมาจากเพชรบูรณ์เมื่อวานนี้ก็เริ่มงานเลยค่ะสุดยอดจริงๆแล้วไม่เคยได้ทำปลื้มมากๆที่ได้รับบุญนี้ค่ะ
ตั้งใจมากเลยที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากสวีเดนค่ะมาตั้งแต่งานกฐินได้บุญมาตลอดงานบุญธรรมยาตราทั้งเดือนเลยค่ะมาถึงงานสุดท้ายก็คืองานวันเกิดหลวงพ่อปลื้มมากเลยค่ะสาธุค่ะ
คือเราอยากได้บุญทุกอย่างถึงแม้เราว่าจะทำปัจจัยแล้วแต่ว่าเราก็ต้องแรงกายแรงใจอุปกรณ์ทุกอย่างที่เรามีอยู่เราทุ่มไปกับงาน สี่หมื่น กว่าวัดเลยนะคะเพราะว่างานนี้เป็นงานที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อนตั้งแต่โลกที่เกิดขึ้นมาก็ว่าได้นะคะ คือการที่หลวงพ่อส่งบุญเข้ามาใหญ่ๆเนี่ยเราดีใจมากเราต้องรีบกระโจนรับเลยค่ะเพราะว่าเป็นบุญที่เราสามารถที่จะสร้างบารมีตามติดติดตามหลวงพ่อไปได้นะคะถ้าไม่มีหลวงพ่อเป็นเจ้าของโปรเจกต์บุญใหญ่เนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะสร้างบุญใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นบุญทุกอย่างที่หลวงพ่อให้มาบุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางรับหมดเลยค่ะแล้วก็ดีใจสุดๆที่ได้มาทำบุญเนาะ
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนี่ครั้งแรกเลยนะคะที่ประวัติศาสตร์ชาติไทยที่แบบที่เคยได้ยินข่าวมาเนี่ยสี่หมื่นวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพลาดบุญนี้ไม่ได้เลยค่ะแม้แต่วินาทีเดียวมีข่าวบุญอะไรเนี่ยเราต้องรีบมาเลยค่ะภาพเนี่ย ตราตรึงไปในประวัติศาสตร์ของชีวิตตลอดไปเลยค่ะ
ตั้งใจที่จะทำทุกอย่างค่ะมันเป็นบุญมหาศาลด้วยและเป็นการทดแทนพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยช่วยกันให้เต็มที่เต็มกำลังและเราจะรู้สึกว่าเราภาคภูมิใจเราปลื้มใจที่เราได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะที่ใครมาแล้วก็มาอีกนะคะ
เห็นทุกคนมาแล้วปลื้มมากเลยนะครับเป็นบุญใหญ่ที่เราจะต้องกอบโกยมากที่สุดนะครับที่ยี่สิบสองเมษายนขอให้ทุกคนมา มากๆเลยนะครับมาร่วมบุญด้วยกันนะครับ